ก็ขอเจริญสุข และขอธรรมสวัสดี มาอย่างท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตลอดถึงเพื่อนสัตมิกที่รักทุกรูป รายการจิบน้ำชาสนทนาธรรม ประจำวันพฤหัสบดี ที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ ก็จะได้ นำเรื่องราว ที่ ต่อจากคราวที่แล้ว ใน เรื่องธรรมะ เป็นข้อคิดสะกิดใจ ในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่ง ญาติโยมหลายท่าน กำลังหาที่พึ่ง ที่พึ่งทางจิตใจ ที่เราต้องการที่จะ ได้หา ที่พึ่งไม่ว่าจะเป็น พึ่งพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือพึ่งสิ่งที่อยู่ภายนอก นั่นก็คือเรื่องของขลัง เรื่องของ พูดผีปีศาจการ ทรงเจ้าหรือการ พึ่งพา จิตวิญญาณที่นอกเหนือ จาก การควบคุมของมนุษย์ เราจะเห็นข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในสื่อโซเชียลต่างๆหรือตาม หน้าหนังสือพิมพ์ เราก็จะได้เห็นเป็นประจำถึง การที่คนทุกวันนี้ หันมาพึ่งพา ในเรื่องของ ของขลัง ของศักดิ์สิทธิ์ มีผู้แสดงเป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เสียมากมายนะ อย่าง กรณี ตอนนี้คดีที่ดังอยู่ทางภาคอีสาน ที่มุกดาหารก็คือ คดีการหายตัวไปของน้องชมพู่ แล้วก็ไปพบศพ ใน วันที่สี่หลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ก็ไปพบศพเอาวันที่สิบสี่หรือไงเนี่ยก็ตามที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบข่าวตามสื่อ โซเชียลหรือสื่อออนไลน์ต่างๆทางโทรทัศน์ทีวีต่างๆก็ประโคมข่าว ไม่เว้นแต่ละวันนะนี่ก็ล่วงเข้ามาเดือนกว่าแล้ว ยังจับคนร้ายไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ จะปรากฏว่ามี ผู้ที่มีความเชื่อทางด้าน การทรงเจ้าการ มีเจ้าลงมีหมอผีหมอดูหมอธรรม ที่ เป็นความเชื่อพื้นฐานอยู่แล้วทางภาคอีสาน แต่ พอเห็น คดีนี้เกิดขึ้นนี่จะเห็นว่า มีการปรากฏตัวของผู้ที่ เรียกตัวเองว่าเป็นหมอเป็นเจ้าเป็น ปู่ หรือเทพเจ้า แม้กระทั่งในศาสนาฮินดู พระแม่อุมาเทวีอะไรพวกนี้ก็ ลงส่งเพื่อที่ต้องการที่จะมาช่วย คลี่คลายคดีของ เด็กหญิงชมพู่ที่เสียชีวิตไป นอกจาก ทางตำรวจต้องทำงานกันอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ท่านรองผบ.ตร.ได้ลงไปพื้นที่เองไปบัญชาการไป ให้แนวทางสอบสวนสืบสวนเพื่อที่จับคนร้ายให้ได้ ซึ่งก็ต้องอาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ในการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ในการพิสูจน์ หลักฐานที่เป็น วิทยาศาสตร์ที่เป็นของจริง แต่ในทางไสยศาสตร์ ชาวบ้านก็ปฏิเสธไม่ได้ความเชื่อของ ชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยมีความ หนักแน่น มากมายที่จะไปแสวงหาหาทางออก สรุปแล้วคนเราก็คือขาดที่พึ่ง ที่พึ่งทางใจที่บอกว่า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้านัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้านัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นไม่มีนะ นี่คือเวลาที่เราไปสวดมนต์ สวดในวัด แต่พอออกนอกวัดหรือไปอยู่ที่อื่นที่ใด ก็ ลืมบทนั้นเสียแล้วหรือ อาจจะสวดไปเพราะความเคยชินก็ได้อาจจะสวดไปตามประเพณี แต่ไม่ได้รู้ความหมายที่แท้จริงว่าที่พึ่งอันสูงสุดคือพระพุทธเจ้าคือพระธรรมคือพระสงฆ์นั้นคืออะไร อันนี้คือปัญหาทั่วไปของพี่น้องชาวพุทธ ไม่ว่าจะพี่น้องชาวพุทธไทย ในประเทศไทยหรือพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศ ในสหรัฐอเมริกาในยุโรป ออสเตรเลีย ก็ มีความเชื่อ คล้ายๆกัน เหมือนกันนั่นแหละก็คือเป็นรากฐานอันเดียวกัน อาตมามาอยู่อเมริกา เกือบสามสิบปีแล้วก็ยัง เห็นญาติโยมเห็นเทวดา เห็นผีสางนางไม้เห็นคนเชื่อเรื่องพญานาคเรื่องครุฑ เรื่องไสยศาสตร์ เต็มไปหมดนะก็ยังมีทุกที่ทุกแห่ง มีการไปสร้างศาลมีการไปทำพิธี มีการหล่อรูปต่างๆพวกเทพเจ้าเหล่าเทวาเนี่ย มีอยู่ทั่วไปวัดไทยในต่างประเทศ เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายเราก็ตามมา ก็ตามความเชื่อนะตามความเชื่อของผู้ที่เคารพผู้ที่ศรัทธาผู้ที่นับถือ พระธรรม จิบน้ำชาสนทนาธรรมในวันนี้ก็เลย อยากจะพูดให้ฟังในเรื่อง ของขลังบังของจริง พระขลังบังพระธรรม ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทความที่พระเดชพระคุณหลวงตาชีแห่งวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ได้เขียนไว้นานแล้วล่ะเขียนลงหนังสือแสงธรรม ฉบับเมื่อหลายปีมาแล้วนะ หลายท่านที่เป็นแฟน ติดตามวารสารแสงธรรมในยุค สิบปีที่แล้วอาจจะได้เคยอ่านนะหลวงตาท่านเป็นพระที่ หนักแน่นมั่นคงในพระธรรมวินัยนะ ไม่ยอมที่จะก้มหัวให้กับ พระดีพระขลังพระศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าเหล่าเทวาที่มาลงทรงมาบอกอย่างง้นอย่างนี้นะ ซึ่งเป็นที่ กล่าวขานถึงกิตติศัพท์ ของพระเดชพระคุณหลวงตาชีแห่งวัดไทยดีซีว่า เคยไล่พระขลังลงธรรมาสน์ นะ ในยุคนู้นละยุคที่มีพระขลัง พระศักดิ์สิทธิ์เรียกว่ามีประชาชนแห่แหน มีประชาชนเคารพนับถือ เป็นเทพเจ้าเป็นผู้วิเศษ พาทัวนรกทัวสวรรค์ ยกขันห้ายกขันแปดขึ้นท่วมหัวแล้วก็ มีอาการสั่นเทามีอาการที่ จะพาไป ท่องนรกท่องสวรรค์ มาเทศที่วัดไทยดีซีปรากฏว่า หลวงตาชีตะเพิดลงธรรมาสน์ไป ผลสุดท้ายพระขลังพระดังเหล่านั้นก็ไปอยู่ในคุกบ้างศึกขาลาเพศไปบ้าง มรณภาพไปบ้างเนี่ย มีปรากฏ ในประวัติศาสตร์วัดไทยดีซี ท่านก็เขียนเป็นบทความ ลงหนังสือวารสารแสงธรรม ซึ่งเป็น วารสารประจำเดือนที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาที่วัดไทยดีซี ออกทุกๆเดือนไม่เคยขาด ตั้งแต่ปีแรกที่สร้างวัดไทยดีซี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ของขลังบังของจริงก็คือ ในเรื่องความเชื่อต่างๆที่ เราเห็นในโลก ทุกวันนี้ก็ยิ่งปรากฏชัด ยังไม่มี มาตรการวิธีการใดที่จะ ขจัดความเชื่อเหล่านี้ไปได้ โดยเฉพาะที่อาตมายกตัวอย่างเมื่อกี้นี้กรณีการคลี่คลาย คดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงชมพู่ ที่มุกดาหารเนี่ย ก็มีพวก วิเศษต่างๆผู้แสดง ตนเป็นผู้สื่อสารกับเทพกับเจ้ากับ ผู้ที่มีพลังมีอำนาจ ทางด้านจิตวิญญาณนั้นนะออกมาแสดงตัวแสดงตนทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งพระ ทั้งฆราวาสนะ ก็มีครูบามี อาจารย์หลายรูปที่ได้ออกมาแสดงตน ออกมาทำพิธีเปิดป่าเบิกฟ้าเบิกดินนะแล้วก็ทำนายทายทัก เข้าทรงเข้านิมิตเห็น ได้พูดได้คุยกับดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆเป็นที่ฮือฮา โดยเฉพาะผู้ที่สนใจในเรื่องของตัวเลข บอกใบ้ให้หวยก็ มันก็ไปโดนเข้าอีก ก็ยิ่งไปใหญ่ก็เลยทำให้ สังคมเรียกว่า มีความคิดมีแนวทางเป็นสองฝ่าย ทางผู้ปกครองพระสงฆ์ขั้นปกครองเจ้าคณะจังหวัด หรือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ก็ออกมาเตือนออกมาประกาศมาให้ เข้าอยู่ในร่องในรอย แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมที่มีความเคารพศรัทธามีความ เลื่อมใสนะก็ ออกมา คัดค้านนะคำสั่งหรือว่าการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปตักเตือนเข้าไป ชี้แนะให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยให้อยู่ในสมณสารูป ซึ่งโยมญาติทั้งหลายก็ไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้เพราะเขา ขาดที่พึ่งเขาไม่ได้เข้าถึง พุทโธเมสรณังวรังนะธัมโมเมสรณังวรังสังโฆเม สรณังวรังสิ่งสรณะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นนะ ไม่ได้เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเขา เขาเข้าไม่ถึงว่าอะไร คือเมื่อเข้าไปพึ่ง พุทธะความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งโดยความหมายแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าใจหรอกนะอาจจะ พระพุทธก็คือพระพุทธกราบพระพุทธเจ้าสามครั้งปั๊บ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 แล้วก็นอนแล้วก็ทำพิธีการอย่างอื่นนะ แต่ไม่ได้เข้าใจว่า พระพุทธคืออะไรความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคืออะไร พุทธะ มาจากคำว่า พุทธะพุทธะเนี่ย ในความรู้ในพุทธะนี่คือคือดวงปัญญาตัวปัญญานั่นนะ ไม่ไม่รู้ในเมื่อไม่รู้มันก็คือกลายเป็นอวิชชาคือความไม่รู้ พุทธะนี่คือวิชาคือความรู้ แต่อวิชชาคือความไม่รู้ มันก็มาบดบังนะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีอวิชชานั่นแหละคือความไม่รู้นะ มาบดบังมาห่อหุ้ม มาเป็นตัวการที่ทำให้เกิดสังขาร วิชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังนะ วิญญาณคือการเข้าไปรับรู้มันก็เลยเกิดขึ้น เมื่อมันมีสังขารการปรุงแต่งเกิดขึ้น นะ สังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปังก็เกิดเป็นนามรูปนะ นี่ในหลักปฏิจจสมุปบาท มันก็จะวนไปมันมีสิบสอง อาการปัจจัยการมันหมุนรอบไป นะ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปัง นามรูปังปัจจยสลายตนัง คือช่องคือ ทวารที่ทำให้เกิดการสัมผัสการเห็น นะสลายตนะปัจจยา เมื่อมีการ สัมผัสการเห็น ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอายตนะภายใน สัมผัสกับสิ่งที่อยู่ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็ทำให้เกิด อุปาทานความเข้าไป ยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ เมื่ออายตนะมันเกิดเนี่ยมันก็จะเกิดผัสสะคือการคอนแทคการเข้าไป เห็นไปรับรู้ แล้วก็เกิดการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอุปาทาน แล้วก็เกิดภพ ภโวคือความเป็นความมีมันเกิดขึ้น ชาตินั่นแหละเกิดชาติเกิดภพเกิดชาติ เมื่อเกิดภพเกิดชาติแล้วก็เกิดชราอืม เพราะมันก็แก่มันก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมสภาวะต่างๆมันก็ทนอยู่ไม่ได้ ชรามรณะมันก็ตายมันก็ดับใช่ไหม โศกะมันนำมาถึงความโศกโศกะปริเทวะความคร่ำครวญ โศกะปริเทวะทุกขะความทนอยู่ได้ยาก โทมนัสสะความ เหี่ยวแห้งใจ อุปายาส ความแห้งผากความ เขาเรียกว่าความ ความแห้งผากแห่งจิต โยมจะเคยเห็นคนที่ มีความสูญเสีย พ่อนี้ตาพ่อนี้หายเมียตายจากลูกเต้าพลัดพราก อยู่ตัวคนเดียว กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ เพราะแล้วว่าเกิด ปริเทวนาการทุกขโทมนัสสะอุปายาส เนี่ย <coughs> มันก็จะวนกลับมาอีกเพราะความหลงไม่รู้จริงก็คือมีตัววิชา เป็นตัวการมันก็จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เพราะนั้นความเข้าถึงพุทธะคือพระพุทธเจ้าที่บอกว่า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลังการเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง คือเราจะต้องมี ดวงปัญญาที่เป็น ปัญญาอันเกิดจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้ศึกษาได้เรียนรู้ ได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว เห็นตามสภาพความเป็นจริง ต้องเห็นนะต้องเห็นเห็นโดยจิตเห็นโดยปัญญาเนี่ย เรียกภาวนามยปัญญามันเกิด ก็จะเห็นตามสภาพตามความเป็นจริงว่าโอ้สิ่งทั้งหลายเนาะที่โลกมนุษย์ทั้งหลาย ที่เขาลุ่มหลงมัวเมาหรือไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อเนี่ย เราจะเห็นแล้วจะเกิดการสาเวท สลดสังเวช เกิดความสังเวชสลดใจเกิดความสงสารนะเกิดความเมตตา เกิดขึ้นว่าบุคคลเหล่านี้เขา เขาไม่มีที่พึ่งเขาก็ไปพึ่งสิ่งเหล่านั้นนะ ก็จะว่าไปแล้วก็ จะไปโทษเขาทีเดียวก็ไม่ถูกนะอันนี้ก็อยากจะฝากเตือนมาถึง พระเจ้าประสงค์ผู้ที่ทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนญาติโยม ที่จะชี้แนวทางหรือให้ ธรรมะให้ข้อปฏิบัติ แก่ญาติโยมนั้น เขามีความเห็นที่ถูกต้องมีดวงปัญญาที่ เอาตัวรอดปลอดภัยได้ในสังคมหรือไม่คือ ไม่ไปเชื่อสิ่งที่งมงาย มันเสียเวลานะมันเสียเวลา ยกตัวอย่างเช่นเมื่อว่ามาเมื่อกี้นี้ก็ทั้ง หมอทั้งเจ้าทั้ง เจ้าพ่อเจ้าแม่ ทั้งตลอดถึง ปู่ต่างๆเนี่ย นะ ทำนายทายทักหรือเข้าสมาธิก็ดีนิมิตก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็พูดไปคนละทางสองทาง ไม่ได้ตรงกันใช่ไหม เพราะว่า <coughs> มันไม่ได้เป็นสัจธรรมนะ แต่ถ้าพูดสัจธรรมอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันเกิดตามเหตุตามปัจจัยตาม หมุน วงล้อของปฏิจจสมุปบาทเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ย่อมดับเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ต้องเกิด มันเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอย่างนี้นะ พูดมา สองพันหกร้อย ปีมาแล้วพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วก็สอนมา พูดต่อๆกันมาอย่างนี้นะ ก็ยังเป็นจริงอยู่ก็ยังพิสูจน์ได้อยู่ก็ยัง ยังคงอยู่ใช่ไหมอันนี้คือสัจจะและความจริงเนี่ยมันทน ต่อการพิสูจน์ เป็นพันๆปีนะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจะ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช่สัจธรรม มันจะต้องมีเหตุผลอย่างอื่นมาหักร้างมา มาทำลายลงแต่ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัจธรรมนั้นไม่มีใครที่จะมาหักล้างหรือว่า มาเถียงว่ามันไม่ใช่ นอกจากผู้ที่ไม่นับถือหรือผู้ที่ศึกษาและเข้าไม่ถึงนั้นก็จะปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องโกหกพระพุทธเจ้าเป็น เรื่องนิทานหลอกเด็กที่เล่าสู่กันมาเป็นทอดๆเท่านั้นเอง ไม่ได้มีหรอกนะบางคนถึงขนาดนั้นถึงขนาดไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงๆเป็น เรื่องนิทานหลอกเด็กหรือว่าเป็นตำนานเล่าขานกันมาเท่านั้น นี่คือ ผู้ที่ ไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่เคารพและไม่ศึกษา ที่ไม่ศึกษานั้นแหละก็คือมีอวิชชามากอวิชชาก็แปลว่าความไม่รู้ไง แต่ถ้ามีวิชาคือความรู้คือปัญญาแล้ว ตัวปัญญานั้นจะเข้าไปส่อง เข้าไปเห็น เข้าไปพิจารณา ยกตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ ในโลก ปัจจุบัน ที่เขาได้ศึกษาหลักพระพุทธศาสนาเขาได้พิสูจน์แล้ว เขาก็ออกมารับรองเขาก็ออกมาพูด ซึ่งเขาเองไม่ได้จะเป็นชาวพุทธนะไม่ได้เป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เจ้าของทฤษฎีสัมพันธภาพ หรือผู้ที่คิดค้นสูตรทำระเบิดปรมาณูนั่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นชาวเยอรมันแต่ว่า มาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็มา เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความ โด่งดังในเรื่องของการ ค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพการสร้าง ระเบิดปรมาณูที่ร้ายแรงที่สุดนั่นแหละที่เอาไปทำลาย ในประวัติศาสตร์โลกก็มี สหรัฐอเมริกาไปทิ้งระเบิดที่ นางาซากินะ ที่ประเทศญี่ปุ่น นะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่ไม่กล้าที่จะ ยิงถล่มกันก็มีแต่ขู่กันไปขู่กันมา รัสเซียก็มีเกาหลีใต้ อิรักอิหร่านหรือพวก แถวตะวันออกกลางประเทศต่างๆทุกวันนี้ก็มีนิวเคลียร์กัน เกือบทุกประเทศ นะเป็นอยาก เป็นมหาอำนาจเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สามารถที่จะทำลายโลกได้ นั่นนะ ก็ก็เกิดจาก บุคคลผู้นี้และอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยผู้ที่ ได้ คิดค้นสูตรนี้ซึ่งเขาเองก็พูดถึงนะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศาสนาแห่ง humanity นะ เป็นศาสนาที่มี รากฐาน อันเป็นวิทยาศาสตร์ สามารถพิสูจน์ได้ สามารถที่จะ เข้าถึงได้ นะเป็น เป็นศาสนาแห่งแห่ง humanity ก็คือเป็นของมนุษย์เพื่อมนุษย์ เพราะศาสนาของตะวันตกหรือศาสนาของเทวนิยม ผู้ที่นับถือเทพเจ้านั้นเขาก็จะ เชื่อในเรื่องของ พระเจ้าเป็นผู้สร้างผู้ที่พระเจ้าเขานะสร้างเขามาสร้างโลกสร้าง มนุษย์ ทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งทุกสิ่งอย่างทุกสรรพสิ่ง ขึ้นอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้สร้างนั่นแหละ ซึ่งเขาไป ควบคุมพระเจ้าไม่ได้ แต่ศาสนา อเทวนิยมคือ พระพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นอย่างเช่นศาสนาเชนศาสนาพุทธ ศาสนาฝ่ายที่ไม่นับถือเทพเจ้าไม่นับถือ creator ผู้ผู้ สร้างผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์เนี่ย หรือว่า supreme กอดหรือว่าเทพเจ้าสูงสุดผู้ดลบันดาลทุกสิ่งอย่าง ในจักรวาลนี้อยู่ภายใต้อุ้งมือของเทพเจ้านั้นนะ พุทธศาสนาเราไม่ได้เชื่ออย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าปฏิเสธ พระพุทธเจ้าก็เป็นในตระกูล สากยวงศ์ โกริยวงศ์ก็นับถือ ศาสนาพราหมณ์มาก่อนนะลัทธิความเชื่อเมื่อ สามสี่พันปีในประเทศอินเดียแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ได้เรียกอินเดียก็ นับถือเทพเจ้าเหล่าเทวาเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าก็คือได้เดินออกจากศาสนา ดั้งเดิมเหล่านี้แล้วก็ไปค้นพบ การเทรนการฝึก ของมนุษย์เนี่ยนะ ทันโตเสโทมนุษย์เสสุในบรรดาการฝึกการหัดทั้งหลายการ มนุษย์ที่ได้รับการฝึกการหัดดีแล้วประเสริฐที่สุด พระเจ้าประเสริฐที่สุดเพราะพระองค์ฝึก ฝึกหรือเทมนะเทม เหมือนการฝึกพวก ช้างพวกม้าพวก สัตว์ทั้งหลายให้เอามาใช้งานได้สัตว์ที่ดุร้ายเอามา ฝึก แล้วใช้งานได้แล้วมาเทมภาษาอังกฤษนะไม่ใช่เทรนนั่นก็คือการเอามาฝึกเหมือนกัน แต่เทมนั่นคือการข่มการขู่การ การรีดกิเลสออกนะอย่างเช่นม